มาครับ สวัสดีครับ แปะเสือนะครับ นี่วันนี้ผมจะมาตี PVP ให้ดูนะฮะ แต่ความพิเศษคือ 1 ผมใช้แต่ตัวธาตุนะครับ ธาตุมืดธาตุแสงล้วนๆฮะ เป็นทีมตีคือ ถึง ตอนนี้ตัวธาตุมืดธาตุแสงเนี่ย น่าจะมีประมาณ 12 ตัวนะครับ ก็คือตัวธรรมดาเนี่ยประมาณ 10 ตัว แล้วก็ตัวบิน 2 ตัว ตอนนี้นะครับ มันจะแข็งขนาดไหน หรือมันจะอยู่ได้ขนาดไหน จริงๆเราต้องมาลองดูกัน เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าตอนนี้ธาตุมืดธาตุแสงเนี่ย น่าจะเป็นตัวหลักต้องมีประมาณ 5-6 ตัวนะฮะทุกทีม ตัวที่หลุดรอดมาก็คือ เท่าที่ผมเห็นก็น่าจะมีคาริส taiga แล้วก็มูลดุริยาง ช่วงนี้เห็นตัวนี้มาบ่อยนะครับ เห็นในลีกตำนานใช้กัน 3-4 ทีมละ มาเอาตัวตลก ผมก็มีโครงการที่จะทำคราวนี้ เรามาลองดู PVP สัก 3 รอบโดยใช้ทีม ที่มีแต่ตัวธาตุ มีแต่ตัวธาตุมืดธาตุแสง ดูซิว่าจะรอดไหม 1 2 3 4 5 คือไม่มีคิริว ไม่มี คาริส ไม่มี taiga แล้วก็ในทีมก็ ไม่ได้มี master มีตัวเดียวฮะ มีบาวโยมินะฮะที่เป็น master ตัวเดียว แต่ความสามารถหลักๆของเขา hyper เนี่ยก็คือลดแร่แล้วก็ลด cooldown ในการผลิตตัว ranger เนี่ย เยอะอยู่ ลองดูครับลองดู ว่าทีมที่มีแต่ตัวธาตุมืดธาตุแสงเนี่ย เล่นจริงๆแล้วจะเป็นยังไง นี่น่าจะลีก master 1หรือเปล่าทีนี้ผมลืมดู ก็แข็งแกร่งพอสมควรนะฮะ ไม่มีตัว โคลาโบแห่งยุคอย่าง taiga อย่างคาลิส อย่างมูลดุริยางมูลดุริยางตัวธรรมดาที่ยังเปิดได้อยู่ ก็รอบแรกก็ชนะไปนะครับเนี่ย ก็มีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับหนึ่งอ้าวนี่ ลีก master 1เลยนะครับ คือผมมีครบนะครับ พวกนี้ผมมีครบ แต่ผมยังไม่กล้าใส่เป็นทีมลับนะครับ ดูเลยฮะ ทีมมืดทีมแสงล้วนๆนะครับ ล้วนๆเลยครับ ดูดิจะซัดตัวบิน ล่วงกลาวขนาดไหน เพราะมีทั้งบอสป่าผีแล้วก็ซาลี่หิมะ อ้าว เอาไม่อยู่ครับ ฮึบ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  เอ้า ตายจริงแพ้ครับแพ้ตัวบินครับขอไปดูหน่อย ก็นี่แหละก็คือค่ามาตรฐานของตัวบินก็ต้องใส่พวกนี้ หลบหลีกอันหลังสุดแต่อันนี้ก็มีตีเร็วฮะอันนี้ผมก็มีเกียร์ตัวนี้บายครับอีกทีหนึ่ง เมกุมินี่ top เลยไป เมื่อกี้นี้ประมาณตัวบินไปนิดนึง เจ้าตัวเด็กอนุบาลนี่ไปเร็วเหลือเกิน ทีมผมท่านมืดท่านแสงมี master คนเดียวนะครับก็คือบาวโยมินะฮะบาวมืด damage น้อยมากเลยเห็นไหมสู้ไม่ได้จริง โอ้โหตัวไม่ออกเลยครับไม่รู้ไปติดอะไร ไม่รอดถ้าแพ้ จริงๆก็ พอถูไถนะครับเล่นให้ดูอีกสัก 2-3 รอบดีกว่าอันเนี้ยทีมแข็งๆอย่างนี้เลยนะฮะ master 1โดยใช้ชุดนี้ชุดเดียว อนุบาลผมว่าน่าจะควรจะไปอยู่ทีม2แล้วล่ะวิ่งไปก่อนเขาเลยแล้วก็บางเหลือเกิน ตัวธาตุมืดธาตุแสงเนี่ย โอ้โหแพ้แล้วครับสู้ไม่ได้เลยเนี่ย master 1น่าจะเรียงตัวผิด แล้วก็ตัวออกช้าครับ เห็นไหมครับสู้ไม่ได้เลย เดี๋ยวลองเล่นอีกรอบหนึ่ง มาครับไปปรับทีมมาแล้วครับ เล่นมาก็แพ้เละเลย ชนะ1แพ้3ครับมาดูอีกรอบหนึ่ง ลีก master 1ชนะ1แพ้3ลีก master 1ลองดูครับ สายยื้อผมชอบนะ หนักเหมาะกับการยื้อมากพวกตัวธาตุ ยื้อล้วนๆครับสลับไปสลับมาประมาณนี้ โหไม่รอดนะครับเนี่ย ไอ้ตัวกระโดดยิงไอ้ taiga นี่มันโหดจริง แต่คราวนี้ตัว เห็นไหมฮะไม่รอดเลยยืนไม่อยู่เลย taiga นี่โหดจริงๆนะฮะใครมีควร ต้องปั้นเอ้าผมเนี่ยแล้วออกมาช้า ตัวออกน้อยมาก เรียบร้อยอะสู้ไม่ได้นะครับ ธาตุล้วนๆก็สู้ไม่ได้ เพราะ ตัวเขาเก่งนะครับแต่ตัวเราน่าจะออกช้าช้าช้ามาก เมื่อไปเทียบกับ master หลายๆตัวในชุด ในลีก master 1เนี่ยนาคานะครับเดี๋ยวผมจะใช้กลับไปใช้ทีมหนึ่งของผม เล่น มาดูกันครับ ทีมหนึ่งผมใช้อะไรเนี่ยใช้แก๊งซากุระเหรอ คือ taiga มันโหดจริงอะ เหมือนจะอวยนะฮะแต่มันเก่งจริง taiga เนี่ย สังเกตว่าถ้าใครมีต้องใช้นะฮะคือ อีกไอดีหนึ่งผมไม่มีผมไปพลาดผมไปปั้นทาโร่ผมจับได้ทาโร่ ตอนที่มันออกมาตอนนั้นก็เรียกว่าทาโร่มันแข็งสุดคล้ายๆซานกิฟแต่เอาจริงแล้วกลายเป็น taiga เพราะฉะนั้น Ranger ต้องดูนานๆนะดูยาวๆสัก3 วัน 5 วันก่อน นะหรืออย่างเงี้ย master หนึ่งตีไปเลยครับ โอ้โห ออกช้าช้าตัว ของผม คือช่วงนี้ทีแรกเคยพูดว่าถ้าเกิดจะปั้น ธาตุมืดธาตุแสงสักตัวหนึ่ง ผมเหมือนจะปั้นลิงใช่ไหมฮะ แต่ณเวลาเนี้ย ตัวที่ควรปั้นคือตัวแซลลี่ มูลหิมะนะครับที่ไว้ยิงตัวบิน มีตัวเดียวคือยืนได้ทั้งสองทีมเลยฮะ เขามี damage ด้วยแล้วเขาเป็นสาย ว่องไวด้วย ครับ หลังจากเปลี่ยนทีมมาก็พอสู้ได้ทีมนี้ด้วยแล้วกันนะฮะ ถ้า taiga ไม่ตายเนี่ย ยิงเละเลยนะครับ taiga เขาเป็นสายเวทเพราะฉะนั้นก็จะตายง่ายตามฟอร์มนิดนึง แต่พอเป็น master แล้วก็ตายยากขึ้นมาหน่อยนึง ผมเห็นนะฮะจากใครรู้ไหมฮะจากซากุระ ตอนเป็นตัวธรรมดา140เนี่ยตายง่ายมาก เดี๋ยวพอเป็น hyper แล้วเนี่ยเอาอยู่แล้วครับ เอาอีกแล้ว ก็ชนะครับ ดูอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้าย จอห์นอัลอ้าวโอ้โห ทีมนี้กึ่งๆนะครับ อ๋อเขาใช้ตัวเอ็ดเวิร์ดบินเหรอ มาลองดู เจ้าเอ็ดเวิร์ดบิน ขออภัยเรื่องเสียงรบกวนด้วยนะครับ ผมอัดที่ออฟฟิศผม ฮึบฮึบฮึบ เห็นไหมฮะ เอ็ดเวิร์ดเข้าถึงยากมากนะครับ ไม่รู้เขาใส่เกียร์อะไรนี่ร้อยเอ็ดเวิร์ดเขา master นะครับ แต่บินเข้ามาไม่ถึง ครับ ประมาณนี้เอา ทีม2ของผมจะเป็น damage หลักๆเห็นไหมฮะมันก็จะลูดเข้าไปเรื่อยเลย ประมาณนั้น ครับประมาณนี้ ผมไม่ได้ว่าอะไรเอ็ดเวิร์ดนะครับแต่เอาจริงๆแล้วมาอยู่บนลีกประมาณนี้โดนยิงตายหมดนะครับตัว ซันลี่แม่มดยังผมว่าแข็งกว่านะเอาความรู้สึกผม ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็มาเล่นให้ดูว่า ทีมธาตุเมื่อทางแสงทั้งทีมไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งนะครับแต่คือผมยังเก่งไม่พอหมายความว่ายังเป็นตัว Hyper Master อยู่ตัวเดียวเองมาเลยออกตัวช้า ก็เลยแพ้รัวๆอย่างที่เห็นกันไปสรุปก็สู้ไม่ได้ฮะธาตุทั้งทีมเลยต้องเปลี่ยนมาใช้ตัวที่มันปั้นเป็น master ก็วันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับ ยังไงช่วยกด แชร์กดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับแปะเสือครับสวัสดีครับ รักษาเนื้อรักษาตัวบ๊ายบาย